สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวนะคะ เราก็มีความเคลื่อนไหวของคนบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่ข่าวแรกค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศเรียกว่าเป็นงานเปิดตัวนะคะนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะของผ้าอนามัยโซฟีค่ะ หลับสนิทตลอดคืนค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะผลิตภัณฑ์โซฟีเนี่ยได้เปิดตัวผ้าอนามัยแบบกลางคืนรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะใช้กับคอนเซปต์ที่ว่าโซฟีหลับสนิทตลอดคืนเพราะนวัตกรรมใหม่ที่ตอบสนองนะคะสำหรับผู้หญิงมากยิ่งขึ้นค่ะเขาบอกว่าหมดกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการซึมเปื้อนนะคะ
ค่ะ
สามารถปกป้องได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม
และที่สำคัญงานนี้นะคะก็ได้นะคะน้องเต้ยจรินพรของเรานะคะ สาวที่บอกว่ามีรอยยิ้มสดใสตลอดเวลานะคะมาร่วมเปิดประสบการณ์กับโซฟีใหม่ด้วยนั่นเองค่ะเจอตัวสาวเต้ยจรินพรในงานนี้ก็เลยต้องขอถามนะคะเพราะว่าวันก่อนนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สาวเต้ยนะคะกับหนุ่มอเล็กซ์ค่ะควงคู่กันออกงานเป็นครั้งแรกเนี่ยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะและหลังจากนี้เนี่ยจะมีการออกงานคู่กันบ่อยมากขึ้นไหมผู้ใหญ่ว่าอย่างไรบ้างนะที่เห็นทั้งคู่เนี่ยออกงานนะคะ แล้วก็หวานด้วย และสุดท้ายออกงานคู่กันแบบนี้เป็นแพ็กเกจคู่เนี่ยจะรับค่าตัวอัพค่าตัวเองขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังเต้ยเขาตอบค่ะ
ได้ครับออกเมื่อวานออกงานคู่แล้ว กระแสตอบรับแฟนคลับเป็นยังไงบ้างที่เราออกงานคู่
ค่ะ ก็ ถ้าสำหรับแฟนคลับโอเคนะคะก็ก็ ก็เขาก็ happy ดีค่ะอืม
เป็นครั้งแรกที่ออกงานคู่หรือว่ามี
ใช่ค่ะเป็นเป็นครั้งแรกเลยที่ทำงานคู่กันค่ะอืม
แล้ว
แบบนี้จะติดใจแบบ
ตื่นเต้นค่ะ
บ่อยๆไหม
จริงๆก็ต้องดูเป็นงานงานไปด้วยค่ะว่าเออมันประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะถ้าหวือหวามากๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
แล้วผู้ใหญ่ว่ายังไงครับพอเรารับงานคู่กัน
ผู้ใหญ่ในที่นี้คือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะก็ทุกคนโอเคค่ะเพราะว่าเอ่อด้วยตัวเอ่อผลิตภัณฑ์ BeTalk แอปแอปพลิเคชัน BeTalk ก็เป็นเป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างที่จะเป็นวัยรุ่นเนาะแล้วก็เหมือนเป็นการแชทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นปกติ
แบบนี้จะมีแบบว่าเหมือนเรารับเป็นแพ็คคู่ไหมคะในอนาคตอย่างเงี้ย
จริงๆ ตอนนี้ที่รับอยู่ไม่ได้เป็นแพ็คคู่หรือว่าอะไรนะคะก็คือคุยเต้ยก็จะมีผู้จัดการของเต้ยอะไรเขาก็จะมีผู้จัดการทางเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดิวดิวผ่านแต่ละคนเลยค่ะใช่
แล้วถ้าเรารับงานคู่อย่างเงี้ยออกงานคู่เรามีการอัพค่าตัวเกิดขึ้นไหมครับ
ค่ะ จะบอกว่าไม่ได้มีการ up ค่าตัวนะคะก็เป็นเป็น rate ปกติค่ะก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนก็ก็เหมือนติดต่อมาทางผู้จัดการกันเองอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีการขายเป็นแพ็คคู่ในในตอนนี้นะคะยังยังไม่ได้มีแบบนั้นค่ะ
แต่
หลังจากรับงานคู่ไปแล้วมีที่อื่นติดต่อเข้ามาอีกไหมคะ
ยังค่ะจริงๆพวกมันข่าวเพิ่งออกเมื่อวานเองค่ะอืมค่ะ
อ่าฮะ แล้วคิด มีคิดออกจะถ่ายนิตยสารอะไรคู่กันไหม
ต้องคอยดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะยังยังจริงๆยังตอบไม่ได้อะไรเลยค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้อนาคตว่าเออจะมีงานอะไรที่ติดต่อเราเข้ามาแบบเป็นลักษณะไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราถ้ามีติดต่อมาเราก็ยินดีใช่ไหมครับ
ก็ต้องดูเป็นงานงานไปค่ะ <laughs> ถ้าเกิดแบบว่าไปโชว์ตัวหรือว่าอะไรมากๆเราก็อาจจะแบบยังเขินๆยังไม่ค่อยโอเค
ตอนนี้เรียกว่าเปิดตัวมากขึ้นแล้วครับเต้ สำหรับคู่ของเรา
ก็ ปกตินะคะเคยประมาณไหนก็ประมาณนั้นแต่อาจจะยังมีแบบว่ามีงานที่ทำคู่กันเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นงานที่ ด้วยคิวด้วยอะไรทุกอย่างมันมันเหมาะสมแล้วมันก็โอเค
ก็อย่างที่น้องเต้ยบอกแหละค่ะว่าออกงานคู่กันเนี่ยเป็นครั้งแรกค่ะน้องเบลคะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็รู้สึก
ค่ะ
happy ด้วยนะคะแล้วก็เป็นการทำงานครั้งแรกที่ไหลลื่นได้ดีมากๆนะคะถามว่าต่อจากนี้ไปจะมีการออกงานคู่กันบ่อยๆไหมคะน้องเต้ยบอกว่าก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆแล้วแต่ผู้จ้างเนาะถ้าคนจ้างจ้างมาก็ออกว่างั้นเถอะนะคะผู้ใหญ่ก็โอเคทุกฝ่ายไม่มีปัญหาอะไรค่ะออกงานคู่กันแบบนี้ค่าตัวล่ะคะจะเพิ่มเป็นทวีคูณหรือเปล่านะคะสาวเต้ยบอกว่าไม่ได้มีการอัพค่าตัวนะคะยังเป็นเลทปกติเหมือนเดิมค่ะ
อือหือ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามาทางด้านสาวต้นหอมของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้ค่ะ อัปเดตความรักกับหนุ่มแท็กภรัณยูสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงอ่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยหนุ่มแท็กเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่พร้อมเรียกว่าแฟน ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกนอยบ้างไหมคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยมองว่าคู่ของหนุ่มแท็กแล้วก็สาวต้นหอมเนี่ยดูเหมือนจะออกตัวแรงเกินไปหรือเปล่า แล้วก็กลัวความเจ้าชู้ของหนุ่มแท็กไหมเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ที่สามแท็กนะครับบอกว่ายังไม่ได้อาว่าเราเป็นแฟนน่ะต้น
บอก ยัง
ค่ะ
หอมรู้สึกยังไงบอก
อืม
เออมันนอยมันแบบ
เอ่อไม่นอยค่ะ เพราะว่าคำที่เขาให้มาหอม happy มากกว่าคำว่าแฟนนี่เขาคือหอมว่าหอมเจ๋งแล้วหอมใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะมีหมวดภาษามาเหนือชอบโชว์เหนือเป็นคนที่ผมรักเป็นคนรักกันอะไรเงี้ยหอมว่าเฮ้ยอันนี้มันมันเจ๋งจริงเลยอ่ะมันดีกว่าคำว่าแฟนอีกอะไรเงี้ยรู้สึกดีค่ะ
เหรอ อืม อืม แต่ว่าต้นหอมได้ฟังที่เขาสัมภาษณ์วันนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ต้องฟังค่ะ
ต้อง แต่ว่า happy
<laughs> จะได้ตอบตรงกัน
happy กับคำจำกัดความของเขาเลยใช่ไหมครับ
happy มากกว่าคำว่าแฟนค่ะ รู้สึกว่าเออเธอชนะ
เออ ส่วนใหญ่หลายคนจับตามองคู่ของเราเป็นพิเศษเลยรู้สึกไงบ้าง
เออหอมว่ามันเป็นดาราสองคน แล้วก็เป็นคนที่ เคมีมันเข้ากันอะมันมันมีความชัดเจนในตัวเองค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็คือ เชียร์ส่วนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่า เออเหมือนกับ อาจจะรู้สึกว่า เออเดี๋ยวก็ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็จะมีทั้งแบบสองสองฝั่งสองฝ่ายอยู่แล้ว
อย่างอย่างแท็กเองก็มีคำจำกัดความของเขาแล้วของต้นหอมอะครับมีความจำกัดความความรักกันยังไง
อืมหอมไม่มีอะไรลึกซึ้งหรือซับซ้อนอะหอมว่าหอม อาจจะนิสัยผู้ชายมั้งอะไรเงี้ยดูไม่ค่อยหวานหวานเท่าไหร่
มีคนบอกมีคนบอกเราไหมครับว่าเราออกตัวแรงหรือเปล่ากับคนเนี้ย
ค่ะ หอมไม่ค่อยไม่ค่อยแคร์สำหรับคำพูดของคนรอบข้างเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า หอมเอาคนที่อยู่กับเราวันนี้ อยู่ด้วยกันแล้วเดินไปกับเราในวันนี้ ว่า คืออยากใช้ชีวิตอย่างที่เคยบอกไปว่าใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เวลามีแฟนก็ อยากแสดงออกหอมว่ามันมัน happy ถ้าเกิดผู้ชายจะแสดงออกแล้วเรารู้สึกเราได้รับเกียรติอันนี้คือในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่งแต่ด้วยความเป็นดารา มันทำให้เราใช้ชีวิตคู่ค่อนข้างยาก เปิดเผยมากก็โดนว่าว่าว่าแบบเปิดเผยมากเกินไปและถ้าไม่เปิดเผยเลยแล้วความรักของเราถ้ามันเดินช้าล่ะหรืออะไรเงี้ยมันจะมีคำถามเยอะมากมันใช้ชีวิตยากมากกว่าคู่อื่นๆนะคะฉะนั้น อันอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาฝ่าฟันไปด้วยกันจนกระทั่งรักแข็งแรงช่วงนี้มันเป็นรักที่เหมือนเราเพิ่งเริ่มต้น เหมือนเพิ่งสร้างบ้านแล้วลงเสาเข็มเราก็ไม่รู้ว่าเสาเข็มนี่มันแน่นมามากพอขนาดไหนคงต้องให้เวลาอีกอะคำตอบมันอยู่ในช่วงเวลาของอนาคตอะค่ะ
แต่เราเราคิดไหมครับว่าเสาเข็มเราตอนนี้กำลังจะแน่นแล้ว
ตอบไม่ได้เลยบางทีคนเรามันก็มีช่วงโปรโมชั่นเนี่ยคือผู้หญิงคิดเหมือนกันทุกคนเวลาใหม่ๆเจอผู้ชายดีคือหอมว่าทุกคนเห็นความน่ารักของแท็กนะคะ ในในสิ่งที่หอมเองก็ไม่ไม่คาดคิดว่าหอมจะได้เห็นความน่ารักของเขา มันก็จะมีคำถามว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไหม นี่คือช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าฉะนั้น คำตอบเนี่ยต้องให้เวลากับมันถามหอมวันนี้หอมก็ตอบไม่ได้หอมไม่รู้จะไปหาคำตอบจากไหนอะค่ะวันหน้าอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่หอมก็ไม่รู้เหมือนกันมันต้องให้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยถึงจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยทำมาจากใจเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆหรือเปล่าเงี้ยค่ะ
เราเองแอบกลัวความเจ้าชู้ของเขาหรือเปล่า
หอมกลัวทุกคนกลัวกลัวกลัวอยู่แล้วอะค่ะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะคบใครสักคนหนึ่งอะหอมต้องลืมอดีตของเขาทั้งหมดนะคะหอมไม่สามารถให้คะแนนเขาโดยเอาอดีตมาเป็นตัวแปรได้หอมจะเริ่มให้คะแนนเขาตั้งแต่วันที่เราคบกันวันนี้แท็กเป็นยังไงซึ่ง หอมว่าเขาแสดงออกชัดเจนแล้วก็มันดีมากมันดีมากจนถ้าเราตัดคะแนนเขาจากอดีตที่ผ่านมาหอมว่าเขาจะเสียกำลังใจอะค่ะคือณวันนี้ถ้าเราเลือกจะเดินเคียงคู่กันแล้วหอมต้องเป็นคนที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะสำหรับความรักตอนนี้เนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปทุกๆวันเหมือนเดิมนั่นเองค่ะส่วนที่หนุ่มแท็กบอกว่ายังไม่พร้อมเรียกว่าแฟนเนี่ยสาวต้นหอมบอกว่าไม่ได้นอยเลยนะคำที่หนุ่มแท็กให้มาเนี่ยรู้สึกดีกว่ากว่าคำว่าแฟนอีกนั่นเองค่ะส่วนหลายคนเนี่ยมองว่าออกตัวแรงเกินไปหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ค่อยแคร์คำพูดของคนรอบข้างสักเท่าไหร่นั่นเองส่วนเรื่องความเจ้าชู้ของหนุ่มแท็กเนี่ยก็กลัวอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเลือกที่จะคบคบใครสักคนแล้วเนี่ยควรที่จะลืมอดีตของเขาไปนั่นเองค่ะ
ก็เรียกกันว่าเคลียร์ไปเต็มๆเนาะไม่ต้องมานงต้องหน่อยหรอกนะอ่ะมาปิดอีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะนะคะกับภาพบรรยากาศค่ะโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะเขาขอเฉลิมฉลองค่ะครบรอบ
ใช่
สามสิบห้า ปีนะคะชู สาม ความเชี่ยวชาญด้านเด็กกระดูกแล้วก็ทางเดินอาหารแล้วก็ตับค่ะสานต่อการบริการที่เป็นเลิศนะคะโดยที่โรงพยาบาลอ่าสมิติเวชนะคะตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะว่าสำหรับการปลูกถ่ายไขกระดูกเด็กเนี่ยมอบให้กับ ห้า ชีวิตใหม่เรียกว่าสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
งานนี้นะคะก็ได้เอกสาวปากเจอของเราค่ะสาวพีคภัทรศยาเนี่ยนะคะ มาร่วมพูดคุยนะเพราะว่าสาวพีคของเรามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกงอกที่หน้าผากนั่นเองนะคะก็มีโอกาสได้มาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะคะสบายใจมากขึ้นนะคะก็มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้ด้วยเจอตัวสาวพีคก็เลยต้องขอถามอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขนมตัวเองหน่อยว่าตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างกระแสตอบรับเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะการคบหาดูใจกับหนุ่มเต๋อเนี่ยเจ็ดปีแล้วกลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่มีข่าวดีกันเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะหลายคนมองค่ะว่านะคะเวลาที่สาวอาพีคเนี่ยลงรูปใน ไอ จี ก็มักจะมีหนุ่มเต๋ออยู่เคียงข้างตลอด
อืม
คนก็เลยมองค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ
มองว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่กันก่อนแต่งหรือเปล่า
เออ
และสุดท้ายอัปเดตละครนิดนึงนะคะว่าตอนนี้สาวพีคมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
ขายดีค่ะก็เนี่ยแบ่งแบ่งเวลามา <laughs> ได้ก็อยากมาร่วมทำบุญค่ะก็จริงๆร้านขายอยู่ที่พารากอนค่ะ
ครับนะฮะมี plan จะเปิดขยายสาขาบ้างไหมครับ
มีค่ะคิดอยู่แต่ว่าตอนนี้ขอแบบดูแลสาขานี้ให้แบบอยู่ตัวก่อนแล้วก็ให้แบบการผลิตเพียงพอต่อลูกค้าก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วค่อยแบบเริ่มขยายต่อ
ครับวางแผนไว้ที่ไหนหรือว่าระยะเวลาเท่าไหร่บ้างไหมครับ
ก็น่าจะเริ่มเริ่มคิดแบบอาจจะเริ่มวางแผนกลางปีนี้แล้วก็อาจจะเริ่มแบบต่อไปก็น่าจะปลายปีหรือไม่ก็ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอ่อเตรียมขยายไว้กี่สาขาเอ่ย
ไม่อยากได้เยอะมากค่ะสักแบบนิดอีกสักไม่กี่สาขาก็พอแต่แค่แบบ ดูแลคุณภาพให้ดีดีที่สุดเท่าที่เราจะดูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า feedback พารากอนค่อนข้างดีมาก
ดีมากค่ะใช่
ก็อาจจะกลัวที่อื่นอาจจะแบบว่าเอาให้มันดีก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะอีกอย่างคือ ทำมันก็ค่อนข้างเหนื่อยมากฉะนั้นก็ทำเท่าที่เราทำไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีปรึกษาพี่เต๋อบ้างไหมครับพี่เต๋อว่าไงบ้างกับการขยายสาขานี้
ก็คุยกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะใช่ก็ปรึกษากันเรื่อย
อืมอ่ะอัปเดตความรักหน่อยครับแบบว่าเจ็ดปีแล้วมีข่าวว่าพี่เต๋อบอกว่าคุยคุยเรื่องของงานแต่งงานอะไรอย่างนี้เราไม่
ๆก็
พร้อมหรืออะไรยังไงไหมครับ
ก็มีคุยคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ ต้องต้องรอรอเวลา ก่อนตอนนี้ต้องขอแบบทำร้านของร้านขนมของเราก่อนค่ะ
มีครอบครัวทั้งสองฝ่ายเคยคุยหรือว่ามีเร่งหรืออะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะไม่มีใครเร่งแต่ว่ายังไม่ได้แบบคุยกันแบบจริงจังก็จะมีแบบถามถามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่เราก็ยังคือส่วนตัวยังไม่พร้อมเรื่องไหนเอ่ย
ไม่พร้อมเรื่องว่าคือณตอนนี้คือมันยังไม่มีเวลาจริงๆเวลาของเราจริงๆขนาดนั้นอะรอให้แบบทุกอย่างอยู่ตัวก่อนแล้วเราค่อยแบบว่าเออมาคิดกันว่าว่ายังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวอาถรรพ์ไหมครับเจ็ดปีเลขเจ็ด
ไม่ค่ะไม่
มี
ก็ ก็ อยู่ที่อยู่ที่สองคนนะคะ
มีวิธีการเติมความรักยังไงบ้างเจ็ดปีแล้วนะฮะ
วิธีการก็ ก็ ส่วนใหญ่ต้องไปถามพี่เต๋อพี่เต๋อจะเก่งกว่า <laughs> ใช่ก็เหมือนคบกันก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละคนตามในไอจีแล้วเห็นบอกว่ามีเล่นกับหลานอองพองอย่างเงี้ยหลายคนว่าเอ้ยมองว่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแบบนี้
<laughs>
ยังไง
คือหลานเนี่ยอยู่ที่บ้านพีค่ะ ซึ่งก็เวลาเวลามาเล่นอะไรเงี้ยก็มาเล่นกันที่บ้านพีเลิกงานกันก็แวะมาหาหลานพีที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็มีร้านขนมนะคะ Dessert Warehouse ที่พารากอนนะคะแล้วก็มีซีรีส์เรื่องเซนแล้วก็อาจจะมีละครอีกเรื่องนึงที่เพิ่งรับไป
อืมเหมือนช่วงนี้ค่อนข้างหายหายเหมือนกันเนาะ
ค่ะ เพราะว่าต้องมาทุ่มเทให้กับตรงนี้มันไม่สามารถทำอะไรได้เยอะพี่พี่ไม่อยากทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันในช่วงเวลาที่ไม่พร้อมอะค่ะ
อืม เอ้ยหลายๆคนคิดว่าอาจจะลาวงการแล้วมันเน้นธุรกิจไปเลยหรือเปล่าแบบนี้
ก็ยังไม่ขนาดนั้นก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างอยู่นะฮะโอเคอ่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เปิดเกมรบเคาน์เตอร์เซอร์วิสขายตรง ศึกชิงตลาดในนอกสังเวียนร้อนระอุ ยักษ์หลับแผงฤทธิ์ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่ง บี แอล เอ คว้าแชมป์เบี้ยรับ คิว วัน แซง เอ ไอ เอ อีโรติกไลฟ์ชักธงรบบุก เอ อี ซี เบิกเลิกกัมพูชาพม่ากลุยทางธุรกิจแจ้งเกิด